คิดดีทำดีพูดดีกันแล้วยังไม่ดีขึ้นนะครับ นะครับ จากคนที่ เคยคิดไม่ดี และคิดว่า เฮ้ยมันต้องทะเลาะเช่นภรรยาจะทะเลาะเรานะครับเช่นสามีจะทะเลาะเราคิดแต่เรื่องแบบนี้เดี๋ยวมันก็ทะเลาะเห็นไหมครับคิดแต่เรื่องไม่ดีนะครับแล้วก็ทำก็ทำ จากคนที่ทำอะไรก็ทำแบบทำประชดนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคิดไม่ดีทำไม่ดีนะครับแล้วก็พูดก็พูดขวานผ่าซากพูดก็ไม่ดีนะครับ ตรงนี้คิดนะคิดไม่ดีทำไม่ดีพูดก็ไม่ดีด้วยนะครับตรงนี้เราก็มาเปลี่ยนจาก เราคิดเรื่องดีๆนะครับเช่นแฟนเคยทะเลาะเดี๋ยววันนี้เขาเช่นแฟนเราเคยออกจากบ้านนะเขาเอ้ยวันนี้เขาไม่ไปไหนเนาะยินดีด้วยนะโอ้ดีจังเลย ภรรยาฉันดีจังเลยสามีฉันไม่เคยออกไปไหนเลยดีมากเยี่ยมนะครับเราค่อยพูดแต่แบบนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราคิดดีแล้วก็ต้องพูดดีนะครับคิดเรื่อง แล้วก็พูดแต่สิ่งที่ดีๆนะครับแล้วก็ทำแต่สิ่งดีๆมีหน้าที่เราก็ทำออกกำลังกายไหว้พระสวดมนต์นะครับทำบางคนก็โอ้ยคิดดีทำดีพูดดีแล้วก็ยังไม่เห็นก้าวหน้ายังไม่เห็นเจริญชีวิตก็มีขึ้นขึ้นลงลงเนี้ยส่วนมากก็มีแต่เรื่องไม่ดีนะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดดีทำดีแล้วพูดแต่สิ่งดีๆคิดแต่ดีๆ พูดแต่สิ่งดีๆทำสิ่งดีๆก็แล้วแต่นะครับก็ยังไม่ดีบางทีก็นั่งสมาธิจิตใจแล้วแต่เราออกจากสมาธิเรื่องอารมณ์นะครับอารมณ์หงุดหงิด มองเห็นในตาว่ามองเอ้ยมันทำไม่ดีอยู่เนี่ยเริ่มอารมณ์ไม่ดีละเริ่มอารมณ์เสียแล้วครับจิ้งจกร้องเฮ้ยอารมณ์วันนี้สวยแน่เห็นไหมครับเห็นไหมอารมณ์ไม่ดีแล้วเนี่ยตากระตุกเลยมันอุ้ยยังไงมันต้องไม่ดีแล้วนะครับเราคิดเรื่องดีเฮ้ยแล้วก็เปลี่ยนว่าเอ้ยจิ้งจกมันยังให้โชคลาภเราร้อยล้านพันล้านเห็นไหมครับเช่นเราบางทีเราไปสะดุดอยู่ที่หน้าแม่นางธรณีประตูนะเลือดออกนะครับนิ้วโป้เราโทษนะเลือดออกนะครับ บางเขาบอกว่าเราโอ้ยสวยเลยเฮ้ยกูนี่ทำไมสวยแสนสวยเนี่ยเลือดออกอีกแล้วนะแล้วก็แปลว่าโอ้ยสุดยอดเลยครับเราต้องได้โชคค่อนใหญ่ไม่ได้น้องนางธรณีอย่างรักเราเลยเลือดออกเราต้องโชคใหญ่แน่เห็นไหมคิดตรงนี้เราก็ต้องบวกอารมณ์ที่ดีนะมาที่ส่วนมาตกมาตายนะครับ คีนี้สำคัญนะครับบวกกับอารมณ์นะครับบางคนอารมณ์คิดดีทำดีพูดดีนะครับ แบ่งปันทำดีทุกสิ่งทุกอย่างแต่อารมณ์นี่เขาอารมณ์ไม่ดีอ่ะหงุดหงิดนะครับเดี๋ยวโมโหเดี๋ยว เรื่องอารมณ์ที่ไม่ดีอ่ะนะครับมันเมื่อคุณอารมณ์ไม่ดีนะครับมันก็เหมือนแสงไฟฟ้ามันก็เหมือนพันกันไปหมดมันก็ตั้ง แผ่กระจายที่เรื่องอารมณ์อารมณ์นี่สำคัญนะครับขอเพราะนั้นเริ่มคิดดีพูดดีทำดีได้บวกกับอารมณ์ดีรับรองนะครับ24วันคนดีขึ้นชีวิตดีเราแน่นะลองทำดูนะครับแล้วทำต่อไปนะครับคิดดีทำดีพูดดีแบ่งปันสิ่งดีๆอารมณ์ดีด้วยอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด